บ้านนะคะลูกวันนี้การบ้านมีสองเล่มนะคะ ทั้งแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์แล้วก็แบบฝึกหัดภาษาไทย อ่าครูจะอธิบายแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ก่อนทำเหมือนเมื่อเช้านี้เลยลูกสถานการณ์การลบอ่าเหมือนกันนะคะลูกอ่า ครูมีของเพื่อนเป็นแบบให้นะคะ ลูกใบบัวเก็บไข่เป็ดได้ยี่สิบฟอง เอาไปทำไข่เค็มหกฟอง ใบบัวเหลือไข่เป็ดก็ได้ยี่สิบลบหกลบไม่ได้ก็ค่าทิ้งใส่ตัวเลขลงมาข้างบนใส่ตัวเลขข้างบนแล้วก็ลบออกมานะคะลูก ดูต้นกล้าเก็บไข่เป็ดได้ยี่สิบเอ็ดฟอง แก้วตาเก็บไข่เป็ดได้สิบฟอง ต้นกล้าเก็บไข่เป็ดได้มากกว่าแก้วตาก็มาลบเอายี่สิบเอ็ดลบออกสิบหาคำตอบมา คุณครูใส่ไข่ไว้ในตู้ใส่ใส่ไข่ไว้ในตู้ฟักไข่สี่สิบห้าฟอง ไข่ฟักออกมาเป็นลูกไก่ยี่สิบสามฟอง เหลือไข่ในตู้ที่ยังไม่ได้ฟักก็สี่สิบห้าลบยี่สิบสามหาคำตอบออกมาลูก ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มีทั้งหมดสามหน้านะคะลูกหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะคะลูกอ่าต่อไปแม่เก็บผักกาดได้สิบหกกิโลกรัมแม่เก็บผักกาดได้มากกว่าขุนเจ็ดกิโลกรัมถามว่าขุนเก็บผักกาดได้ก็ได้สิบหกลบออกเจ็ดหาคำตอบมานะลูก พ่อพ่อปลูกแตงกวาไว้ห้าสิบต้น ปลูกแตงกวามากกว่ามะเขือเทศสิบแปดต้นถามว่าพ่อปลูกมะเขือเทศได้กี่ต้นก็เอาห้าสิบลบสิบแปดลบไม่ได้ก็ฆ่าทิ้งแล้วก็เขียนมาแบบนี้อันนี้ครูมีของเพื่อนเป็นตัวอย่างนะคะลูกต่อไปหน้าร้อยสี่สิบหกอ่าดูนักเรียนใช้ตัวเลขตามเพื่อนเลยนะคะลูกอ่า แม่ห่อขนมกล้วยสามสิบสี่ห่อห่อขนมกล้วยมากกว่าห่อขนมฟักทองแปดห่อแม่ห่อขนมฟักทองสามสิบสี่ลบแปดค่าทิ้ง สิบสี่ สิบสี่แล้วก็ค่าทิ้งอันนี้ก็เหลืออะไรคะสองใส่มา พ่อหนักห้าสิบสองกิโลกรัมพ่อหนักมากกว่าน้องวิวยี่สิบแปดกิโลกรัมน้องวิวหนักก็เอาห้าสิบสองลบยี่สิบแปดนะคะลูกก็ค่าทิ้งเป็นสิบสองอันนี้ก็เหลือสี่หาคำตอบออกมา ขุนมีหนังสือนิทานยี่สิบสามเล่มต้นกล้ามีหนังสือนิทานมากกว่าขุนสิบเล่มต้นกล้ามีหนังสือนิทานก็ยี่สิบสามลบออกสิบหาคำตอบมาทำถึงหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะคะลูกการบ้านคณิตศาสตร์นะคะลูกต่อไปจะเป็นการบ้านภาษาไทยนะคะลูกภาษาไทยหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูกหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเปิดไปที่หน้า สี่สิบเก้าเขาจะให้คำมาคำว่าไม้ตีฆ้องพวงมาลัยนักท่องเที่ยวระบายสีนักเรียนตอบคำถามจากคำเอาคำที่เขาให้มาตอบลงมานะคะลูกช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับใครต้อนรับนักท่องเที่ยวใส่ไปใบโบกส่งอะไรให้ประธานส่งอะไรคะลูกไม้ตีฆ้องใบบัวส่งอะไรให้ประธานคะ พวงอะไรคะพวงมาลัยภูผาและใบโบกช่วยกันทำอะไรคะระบายสีก็เอามาเติมต่อไปหน้า ห้าสิบ หน้าห้าสิบนี้ให้นักเรียนเขียนเรียงตามเนื้อเรื่องให้เขียนเป็นเลขไทยนะคะลูกอะไรเกิดขึ้นก่อนให้เขียนเลขหนึ่งประธานตีฆ้องเปิดงานใบโบกถือไม้ตีฆ้องใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก ลูกช้างระบายสีคนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบอะไรมาก่อนคะอันก่อนคือใบโบกถือไม้ตีฆ้องก็เขียนไปเลขหนึ่งพอถือเสร็จก็ส่งไม้ตีฆ้องให้ประธานประธานก็ตีฆ้องเปิดงานเป็นเลขสองพอประธานเปิดงานก็มีการแสดงลูกช้างทำไมคะ แสดงระบายสีค่ะเป็นสามนะคะเป็นสาม เสร็จแล้วก็ พอระบายสีไม่ได้และเอาใช้มือจุ่มก็ใบโบกก็ทำไมคะอายก็เป็นสี่อันนี้ก็เป็นห้าก็เป็นอะไรคะสองหนึ่งสี่สามห้าเมื่อนักเรียนได้ตรงนี้มาแล้วให้นักเรียนวาดภาพวาดภาพจากที่ช้างระบายสีใช้รูปหน้านี้ก็ได้ลูกหน้านี้ก็ได้นะคะลูกเอาหน้านี้ก็ได้มาวาดในหน้าห้าสิบนะคะลูก อ่ะตอนนี้ดูหน้านี้เลือกคำโยงให้ตรงกับภาพคำที่ขอให้มามีภูผางวงหางช้างโบถังสีแปรงรูปช้างแล้วก็กระดาษนักเรียนใช้ไม้บรรทัดตีนะลูกภูผาเนี่ยก็โยงมาภูผาอันไหนเป็นงวงก็โยงไปให้มันตรงนะคะลูกกระดาษก็คือตรงนี้นะคะลูกโยงไป อ่ะเสร็จแล้วหน้าห้าสิบสอง การบ้านเยอะหน่อยนะลูกเขาให้คำมาแล้วเขียนให้ตรงกับภาพนะคะลูกปรบมือขอบคุณพวงมาลัยนักท่องเที่ยวอันนี้พวงมาลัยก็เอามาเติมปรบมือก็เอาปรบมือมาเติมนักเรียนดูเอานะคะลูกเสร็จแล้วเรียงตัวอักษรในตารางให้เป็นคำที่ถูกต้องอันนี้เห็นไหมเขาคำเขาสลับคำมาให้ อันนี้ก็สวยงามเห็นไหมใส่ไปนี่ก็คือคำว่ายาว พลาดโมงประธานระเบียบ เขียนมาใหม่นะคะในหนึ่งช่องเขียนได้แค่ ตัวเดียวนะคะลูกตัวเดียวเพราะนั้นการบ้านภาษาไทยทำทำถึงหน้าห้าสิบสามนะคะลูกทำหน้าสี่สิบเก้าถึงหน้าห้าสิบสามการบ้านเยอะหน่อยนะคะวันนี้นักเรียนทำตั้งใจทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะลูกมีแค่นี้นะคะ